กราบนมัสการสบายดีสุขีเจริญพร พ่อแม่ออกทุกคนทุกท่าน มื้อนี้อาตมาภาพพระอาจารย์พิมพาพร้อมด้วยคณะสงฆ์และ ญาติโยม กำลังเดินทางไป ที่เมืองพะลานไชบ้านนาจันไต ก็คือไปร่วม บุญกฐินในขณะนี้กำลังเดินทางออกจากนครไกรสรพรหมวิหาร เป็นจั่งใดกันนั้นเฮาไปรับชมติดตาม กันเลยเนาะเพราะว่ากฐินนี่ก็สิ แห่ออกจากนครไกรสรพรหมวิหารนี่แหละแต่ว่าไปคนละขบวนเนาะเดินทางไป นั่งรถของไผของลาว ไปนัดพบจุดนัดพบก็คือบ้านนาจันไตเมืองพะลานไชเนาะ ถือว่าในขณะนี้เราได้มาฮอดแล้วเนาะบริเวณหรือว่าขอบเขตบ้านนาจันไตกำลังเดินทางผ่านโซนอ้อยโซนไม้มิกเข้าไปซึ่งก็เป็นเส้นทางที่เอ่อยากหน่อยหนึ่งเนาะซึ่งมีอัน ขี้ฝุ่นเนาะยามแล้งก็จะมีฝุ่นยามฝนก็จะมีขี้ตมเพราะเป็นทางแดงเป็นทาง เอ่อธรรมดาบ้านเฮานี่แหละเอ่อเป็นทางเขตนอกนะซึ่งก็ปกติที่ว่าทางมันจะลำบากหน่อยหนึ่ง อ่าซึ่งเฮาก็คอยแล่นคอยไปเนาะเป็นจั่งใดก็ไปรับชมรับฟังนำกัน ในระหว่างทางเฮาก็จะเห็นเนาะข้าวนาปีอืมซึ่งกำลังสุกเหลืองเต็มไร่นา เด้ ข้างๆขวาเฮานี่เนาะ เป็นข้าวที่ว่า งามเนาะอ่า เฮากำลังเข้าสู่ห้วยมันมีห้วยข้างหน้านี่ อ่าเฮาสิได้ความ อ่าไต่โดยโคเนาะโคไม้นี่โคไม้ เฮ็ดโดยไม้ เอ่อในก็มีเห็นป้ายเห็นเครื่องหมาย ว่าข้างหน้ามีงานบุญเป็น อ่าเพิ่นหมายไว้ว่ามีงานบุญ ไร่นา ตัวนี้เราได้เกี่ยวแล้วเนาะได้เก็บเกี่ยวแล้วจึงเป็นแคมบ้านเนาะตีนบ้านแล้วนี่ถึง เราได้แนมเห็นกก พร้าวเนาะกกมะพร้าว แนมเห็นหลังคาเรือนแล้ว อ่าจะได้ฮอดบ้าน จะได้ฮอดสถานที่บ่อน จัดงานแล้วเนาะ ระหว่างทางหรือว่าแคมบ้านนี่ก็สิมีทิวทัศน์เนาะธรรมชาติซึ่งเราก็ได้คิดถึง อดีตเนาะตอน อ่า ครั้งอดีตเนาะบรรยากาศแบบ อ่าคิดหวนคืนเนาะอ่าที่อยู่บ้านนาคาดอน ถ้าว่าบุคคลใดเคยอยู่อ่าบ้านป่าเมืองดง เออ บ้านป่าหัวนาหัวไร่หัวนานี่โอ้ย อากาศยามเกี่ยวข้าว ฟังเสียงนกเขาฮ้องเนาะ กุ๊กกูกุ๊กกู เออ ลงมากินข้าวนาปี อ่า ชาวนาหรือว่าชาวบ้านก็เก็บเกี่ยวข้าวให้ทันให้ท่วงตามฤดูกาลเนาะ เพราะว่าก็สิมีงานบุญมาเรื่อยๆ หลังจากหมดเขตบุญกฐินแล้วก็สิมีงานบุญประปา บุญประปาหมดก็สิมีงานบุญกองข้าวบุญข้าวจี่บุญบั้งไฟบุญเดือนห้าเดือนสี่เนาะ บุญเดือนหก เออ บุญพระเวสสันดร อ่า มีหลากหลายบุญเนาะ เป็นประเพณี อ่า ชาวลาวเนาะ อ่า ชาวลาวคนลาวชาวพุทธที่นับถือกันมาเฮ็ดบุญ อ่า เพื่อเต้าร่วมความสมานสามัคคี ถือว่าตอนนี้เราก็ได้มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เอ่อ ก็สิได้พาทุกคนไปเบิ่ง อ่า พิธีกรรมทางศาสนา เอ่อ ซึ่งเป็นบุญกฐิน เอ่อ ซึ่งญาติโยมก็ได้หลั่งไหลกันมาแต่ละทิศแต่ละทาง อืม ที่บ้านนาจันไต อ่า ข้างหลังของอาตมาภาพนี้ก็แม่นศาลาหอแจก อ่า เป็นศาลาที่ประจำวัดเนาะ หลังใหญ่ประจำวัด เป็นจั่งใดกันนั้นเราไปเบิ่ง อ่า ข้างเทิงกันเลยเนาะ ก่อนอื่นก่อนสิขึ้นศาลาเต้าโฮมอยู่ศาลาเพิ่นก็ได้พากันแห่อ้อมศาลาเนาะสามรอบ อ่า ก่อนสิขึ้นไปทำพิธีต่อยอด อ่า บุญกฐินก็มีครูบาอาจารย์ อ่า มาจากแต่ละวัด อ่า แต่ละวา อ่า พ่อออกแม่ออกมาจาก อ่า แต่ละบ้าน อ่า พร้อมด้วยเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้ อ่า เจ้าศรัทธา อ่า เป็นเจ้าภาพบุญกฐินก็จะนำหน้าก็จะถือผ้าไตร อ่า เพื่อแห่อ้อมให้เป็นสิริมงคล อ่า ก่อนสิขึ้นศาลาหอแจก อืม เพื่อให้เป็น อ่า ขบวนฟดฟื้นเนาะ เอ่อ ให้มันคึกคืน ນີ້ກໍແມ່ນຊາວບ້ານເພິ່ນໄດ້ມາແຫ່ເນາະ แห่ກະຖິນຮ່ວມ ຮ່ວມແຫ່ກະຖິນ ອ່າ ເພື່ອເປັນສິລິມົງຄຸນ ເປັນບຸນ ທາງບ້ານເພິ່ນກໍໄດ້ມີ ອ່າ ການຟ້ອນສະແດງເນາະ ການຟ້ອນສະແດງເພື່ອ ອ່າ ຕ້ອນຮັບ ອ່າ ຂະບວນກະຖິນ ອ່າ ສະແດງສິລະປະວັດທະນະທຳໂດຍການຟ້ອນ ອ່າ ກໍມີຊາວໜຸ່ມ ກໍມີສະຫະພັນແມ່ຍິງ ອ່າ ປະຈຳບ້ານນີ້ແຫຼະເນາະ ອ່າ ພາກັນມາເຕົ້າໂຮມ ອ່າ ຟ້ອນຕ້ອນຮັບ ອ່າ ຟ້ອນລຳຕ້ອນຮັບ ອ່າ ເປັນການຟ້ອນທີ່ ອ່າ ງົດງາມເນາະ ອ່າ ມີສິລະປະ ອ່າ ວັດທະນະທຳ ກໍເຊິ່ງກໍມີການນຸ່ງຖືເນາະ ການນຸ່ງຖືທີ່ເປັນລະບຽບ ອ່າ ຈົບງາມ ອືມ ແຂກຕ່າງບ້ານ ອ່າ ໄດ້ມາເຫັນກໍຊື່ນຊົມ ອ່າ ຍ້ອງຍໍສັນລະເສີນ ເປັນປະເພນີວັດທະນະທຳທີ່ດີງາມ ອ່າ ຖືວ່າອັນນີ້ກໍມີແມ່ຕູ້ກັບພໍ່ຕູ້ເນາະ ໄດ້ມາຟ້ອນ ອ່າ ຮ່ວມຂະບວນ ເພິ່ນກໍສຽງດົນຕີ ສຽງເພງບັນເລງຂຶ້ນແລ້ວ ເພິ່ນກໍເຫັນ ອ່າ ນັກເຕັ້ນເນາະ ອ່າ ນັກສະແດງຟ້ອນງາມ ໂອ້ ເພິ່ນກໍຢາກຮ່ວມພິທີ ຢາກຮ່ວມ ເອີ ຟ້ອນນຳ ໂອ້ ເພິ່ນກໍວ່າຟ້ອນບໍ່ເປັນເນາະ ອ່າ ເອົາວ່າ ເຮົາຕໍ່ໄປເຮົາຊິພາຂຶ້ນສາລາເນາະ ເທິງສາລາຂຶ້ນມາເບິ່ງ ອ່າ ການຕໍ່ຍອດການຮ່ວມທຳບຸນ ອ່າ ນີ້ກໍເຊິ່ງເປັນແມ່ອອກທາງໜອງເຫັນນີ້ເນາະ ອ່າ ແມ່ອອກທາງໜອງເຫັນນັ່ງຂ້າງໜ້ານີ້ກໍແມ່ອອກ ນີ້ແມ່ອອກທາງສະຫວັນເຮົານັ່ງໃກ້ໆກັນ ອ່າ ເພິ່ນກຳລັງກາບ ອ່າ ນະມັດສະການຍາທ່ານເຈົ້າຄະນະ
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง อนุโมทนาบุญนำแม่นางไก่ต่อยอดหนึ่งแสนกีบ พร้อมคู่หนึ่งหน่วยสาธุ คณะสงฆ์วัดสุมพลภักดีหลักหกโมทนาต่อยอดสามแสนกีบ สาธุ ฮะ พอออกแสงมารัตนรังสีใต้พร้อมลูกหลานโมทนาหนึ่งแสนกีบ สาธุ พอออกคำตาแม่ออกขันธลีทวีโคตรหนึ่งแสนกีบ สาธุ พระเดชพระคุณยะทานใหญ่สมบูรณ์สิริได้สิบหกยอดก็เข้ามาได้ปัจจุบันนี้ได้ยอดอยู่สามสิบหกล้านกีบ สาธุ อะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ว่าน้ำหลังเนาะอิมัง มะยังพันเต สะปริวรัง กะถินา จีวรทุสสัง สังคัสสา โอโนสยามา สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปริวรัง กะถินา จีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิกเหตวาจา อิมานิ ติจีวรา ทุเสนา กะถินัง อัฏฐาลตุ อัมหากัง ทีคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ พระสงฆ์เจ้า องค์เจริญพวกข้าน้อยทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งผ้ากฐินจีวรกับทั้งเครื่องที่เป็นบริวารนี้ให้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงหาบซึ่งผ้ากฐินจีวรกับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าน้อยทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญเพื่อความหั่งมีเพื่อความอยู่ดีมีแหงของพวกข้าน้อยทั้งหลายขั้นได้หับแล้วจงการกฐิน ด้วยผ้านี้แด่ก่อข้าเทินสาธุสาธุสาธุ อนุโมทา มิสาธุ เอาปงเอาผ้ากฐินขึ้นบาทนี้ ยังบ่ทันได้เคนเด้อให้เพิ่นอุปโลกบาทนี้
ยาโน บัตรกิบหนึ่งบัตร ออกให้มาให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระกฐินทานกับทั้งพาอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของท่านองค์อาจวรกันดี แม่ออกควันตาวรกันดีพอออกสม แม่ออกวีกรอุไล พอออกขันทองนามมุนตีนางทุนสวรรค์เรียนมีไซ ฐานสุกันแม่ออกวิไลวันจันทวงศ์ พร้อมด้วยสัตยาญโยมทั้งหลาย พระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์เลื่อนลอยโดยนาภากาศตกลงมาในธรรมกลางสงฆ์บ่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกขุสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งเลยมีพระบรมพุทธานุญาตให้สงฆ์ทั้งปวงจงอนุญาตให้แก่ พระภิกขุรูปใดรูปหนึ่ง ผู้ อยู่จำพรรษาทวนไตรมาสในอาวาสนี้ ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงอนุญาตให้แก่พระภิกขุองค์นั้นผู้มีศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีอานิสงส์หามาติเก้าแปดปริโภทสองผู้ครองที่จะอธิษฐานการพินทุปัจจุอธิษฐาน เพื่อจะกระทำเสริงกฐินทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงอนุญาตให้แก่พระภิกขุองค์นั้น ในกละบัดนี้เถิด
ผ้ากฐินทาน นี้ข้าน้อยพิจารณาเห็นสมควรแก่พระบุญมีนนทราชผู้มีสติปัญญาสามารถในธรรมวินัยหู ซึ่งคองเพื่อจะทำซึ่งกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ถ้าภิกขุองค์ใดเห็นบ่สมควรจงทักท้วงขึ้นในธรรมระหว่างกลางสงฆ์อย่าได้เกรงใจเลย ถ้าเห็นว่าสมควรแล้วขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุสาธุสาธุ อนุโมทา มิ
มามาจับเบื้องซ้ายเบื้องขวา เออขึ้นมาขึ้นมามา เออมาเกาะมาหอยน้ำกัน เอาบุญกับไปน้ำกันเคียนกับเคียนน้ำกันไม่ออก เออได้บุญก็ได้บุญน้ำกันไม่ออก ไปไซกับไปน้ำกันไม่ออก เออเอาเอามาเอามาเอาพร้อมเพียงกันแล้วพนมมือขึ้นอธิษฐานก่อนไม่ออกจับผ้ากฐินอธิษฐานไม่ออกเด้อ อธิษฐานเด้อ เอาจับอธิษฐานเอาต่อไปพร้อมเพียงกันประเคนได้เสียงสาธุการพร้อมกันผู้ใดอยู่ใกล้ข้องอลันข้องเนาะสามทีเอาเสียงสาธุการพร้อมกันสาธุสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ สาธุ
เอา กลับไปพักบ่อนเก่าบัดนี้เนาะเตรียมยาน้ำพักผ่อน
สิโตเปตานาปุสาจักตาอุลาลาปรัญจภิกขุนามานุปาทินังตุมเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
มันมีแต่เชื้อสายไล่ลองกันเองหมดนี่พี่น้องทางบ้าน
ถือว่าในการมาทำบุญร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ก็ถือว่าจบลงไปเนาะ
นาแก่นาโศก เดี๋ยวนี้เพิ่นยกร่วมเป็นบ้านเดียวกันอุดมไส้
ก็ได้ทั้งธรรมะได้ทั้งร่วมบุญได้บุญได้กุศล
ขออนุโมทนาบุญ
แล้วก็ได้ ความสมานสามัคคีเป็น บุญเป็นกุศลอย่างหลายเนาะที่ได้มาก็ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าจบครูบาอาจารย์ก็จะได้เดินทางกลับไปเนาะกลับ สวรรณเขตกลับนครไกรสอนเนาะจากบ้านนาจันไตเมืองปะลานจะเดินทางกลับกันขอ เจริญพรขอขอบขอขอบใจที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะ
อ่า อันนี้ก็สิทางอาญาเองก็สิบ่มีหยังหลายเนาะเจ้าภาพ
เจริญพร อ่า ว่าเฮาก็เดินทางกลับแล้วเนาะงานมันก็ แล้วแล้วเดินทางกลับกัน